นอกจากขนมปังเช็ดกระทะแล้วก็ใช้แฟนต้าน้ำส้มมาทำกับข้าวกันด้วยโอ้โหที่อินเดีย เมนูไข่ฟิวชั่นก็ต้องมาดูกันหน่อยนะนี่เริ่มมาใส่กระทะแล้วก็ตอกไข่หนึ่งฟองสองฟองแล้วก็สามฟองเนี่ยโอ้โหโบ๊ะบ๊ะมาก ตามด้วยเกลือป่นแล้วก็ใส่น้ำมันเพิ่มไปนิดหน่อยนะน้ำมันใส่แน่นอนร้านนี้สะอาดสะอ้านเหลืองๆนี่ก็คือเป็นไข่แดงต้มนะครับเราใส่ผงมาซาล่าใส่เกลือใส่พริกป่นนะครับใส่ผักชีนี่ก็ทำการยียีกันไปเลยโบ๊ะบ๊ะกันอีกแล้วนี่ เติมน้ำกันหน่อยนะแล้วก็จัดการคลุกเคล้าคลุกเคล้านะโหยังไม่ทันอะไรก็ใส่จานแล้วนะอันนี้เป็นเมนูทีเด็ดนะครับเป็นไข่ต้มใส่พริกป่นมาซาล่าเกลือพริกไทยเนี่ยโหยทีมงานนี่เปิดขวดน้ำส้มรอแล้วนะแม่เพื่อนนี่ก็บีบซอสต่างๆนี่ทีเด็ดของเราวันนี้น้ำส้มแฟนต้านะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ใช้กับร้านนี้ไม่ได้นะเพราะเขามีสูตรใส่น้ำอัดลมกันด้วยนี่โหเติมกันอีกแล้วเติมกันไปนะครับชิมไปเติมไปเนี่ยโห เรียบร้อยก็โกยใส่จานที่เรามายีไข่แดงไปเมื่อกี้นะแม่ดูน่ากินน่ากินนะขูดชีสเพิ่มไปนี่โหโบ๊ะบ๊ะจริงๆนะ เอฟ ซี ก็ส่งมาให้ช่อง Review EV-Thing พากันอีกแล้วกระทะเสร็จแล้วไม่ต้องล้างนะเอาขนมปังเช็ดเลยนะนี่โอ้โหโบ๊ะบ๊ะจริงๆนะคนที่เช็ดนี่ก็สายตามุ่งมั่นจริงๆนะช่อง Review EV-Thing บอกได้คำเดียวว่าน่ากินมาก